สพฐ.ขับเคลื่อนนโยบายระยะเร่งด่วนหรือ Quick Win ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด OBEC Share Together ลดภาระครูมุ่งสู่องค์กรแห่งความสุข ด้วยกระบวนงาน ทรี แอล Model จากนโยบายเรียนดีมีความสุข โดยพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้กำหนดนโยบายระยะเร่งด่วน Quick Win ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกาศณวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อขับเคลื่อนตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา ข้อ สี่ ลดภาระการประเมินของสถานศึกษาสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ดำเนินการจัดทำ OBEC Poll สำรวจความคิดเห็นข้าราชการครูในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานทั่วประเทศ ที่มีต่อภาระงานนอกเหนือจากการเรียนการสอน ระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกจากผลการสำรวจดังกล่าว และนำเสนอผลต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ในการประชุมติดตามการขับเคลื่อนนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่าจำนวนภาระงานครูที่เกิดจากการรายงานประเมิน การประกวด แข่งขัน และภาระงานอื่นๆ จากหน่วยงานภายในสพฐ.มีจำนวนถึง สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด เรื่อง และจากภายนอกสพฐ.สองร้อยเจ็ดสิบสี่ เรื่องซึ่งต้องมีการขับเคลื่อนร่วมกันในภาพรวมของสพฐ.พร้อมกันทั้ง สาม ระดับ ทรี Level คือสำนักในส่วนกลาง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และสถานศึกษา จึงจะบรรลุผลตามเป้าหมายของนโยบาย จากนั้นสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จึงกำหนดรูปแบบและแนวทางในการลดภาระการประเมินของสถานศึกษาตามแนวคิด OBEC Share Together ลดภาระครูมุ่งสู่องค์กรแห่งความสุข ด้วยกระบวนงาน ทรี แอล Model และได้มีหนังสือแจ้งแนวทางให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทุกแห่งทราบแล้ว ตามแนวทาง หก หล่อดังนี้ หนึ่ง ลดเลิกโครงการกิจกรรม ตัวชี้วัดที่ซ้ำซ้อนและมีผลลัพธ์เดียวกัน สอง ลดปริมาณข้อมูลที่จัดเก็บประเด็นที่ประเมิน สาม ลดเลิกการเก็บข้อมูลซ้ำจากสำนักงานเขตพื้นที่สถานศึกษา สี่ ลดเลิกการรายงานในรูปแบบกระดาษการเขียนด้วยลายมือ ห้า ลดเลิกการจัดเตรียมการเพื่อรองรับการติดตามและประเมิน หก ลดความซ้ำซ้อนความถี่ของการติดตามประเมินผลทั้งนี้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจะมีการกำกับติดตามให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาขับเคลื่อนตามแนวทางของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษาดำเนินการลดภาระการประเมินตามบริบทของแต่ละพื้นที่เพื่อให้บรรลุตามเป้าหมายของนโยบายได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไป